สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะมาแนะนำให้ปลูกผัก ห้าถึงหก ชนิดนะคะ ที่ สามารถจะปลูกครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ ข้ามปี สองปี สามปี โดยที่เขาจะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์เอง โดยที่เราไม่ต้องกังวลไปดูแลอะไรมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะแนะนำให้ปลูกชะพลู อันนี้ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถที่จะกระจายไปได้ทั้งสวนเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเข้าไปวงไม่กว้างแถบนี้แถบนี้อยากเอาไปไว้อีกด้านหนึ่งด้านนู้น เราก็ขุดไปปลูก แล้วก็ปล่อย ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ เอาไปตั้งไว้ป้ากิ๊กด้านนี้ก็ไม่ได้เอามาลงดินค่ะ เอากระถางตั้งไว้ตอนนี้ยกไปไว้ข้างในนู่นแล้ว พอตั้งกระถางเสร็จไหลเขาก็จะแทงมาตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาเต็มไปหมดไหลก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ไหลก็จะเลื้อยมานี่ค่ะ ไปตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นต้นเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ ชะพลูเป็นแถบเลยค่ะยาวไปถึงนู่นเลย โดยที่เราไม่ต้องไปปลูก หลายจุด อยากได้แถบนี้ก็เอากระถางมาตั้งไว้ให้ไหลเขาเลื้อยไปเขาก็จะงอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ไหลถ้าลงดินแล้วก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ข้อไหนที่ติดดินก็จะออกรากแล้วก็แทงต้นขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นต้นอย่างนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือง่ายมาก กี่ปีกี่ชาติก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ เอาปลูกในร่ม ใต้ต้นไม้ ต้นอะไรก็ได้นะคะ เขาชอบมากๆเลย เขาไม่ชอบแดดจัด ผักอย่างที่สองค่ะ อ่อมแซบนะคะ โอ้โห มากมายก่ายกองค่ะป้ากิ๊กจะมาตัดออก เมื่อเช้ามาตัดไปรอบแล้ว เอาใบเขา ไปใส่ถังไว้แล้วก็เอาน้ำเติมไว้อัดไว้แน่นๆ พอเริ่มเปื่อยป้ากิ๊กก็เอาน้ำเขานี่แหละเป็นน้ำผักเนี่ยเอามากลับมารดต้นไม้ต่อนะคะ เต็มไปหมดเลยเห็นไหม อันนี้คืออ่อมแซบเดี๋ยวจะให้พาจะพาไปดูในสวนกันแล้วกันว่าที่ต้นอ่อนๆเขางามมากๆ อันนี้ต้นแก่แล้วก็จะมารื้อออกนะคะ อ่าสองอย่างแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนกันค่ะ ผักอีกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นผัก บางคนก็เรียก watercress แต่ตัวจริง watercress จริงๆ มันไม่ใช่อย่างนี้ นะคะ เรียกผิดเดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์มาว่าอีกป้ากิ๊กก็ชอบใจง่าย เขาเรียกอะไรก็เรียกตามเขาทั้งทั้งที่รู้นะคะ แต่ที่จริงเขาเป็นผักเป็ด ผักเป็ดเขียว เนี่ยค่ะ อันนี้เป็ดเขียวกับเป็ดแดงนะคะ ปล่อยทิ้งไว้นานแล้วค่ะ รื้อออกไปจนหมดละ ก่อนเป็นเวิ้งแทบจะเป็น สวนหย่อมเลยนะคะรื้อทิ้งไปหมด เขาก็ หลงเหลืออยู่นิดหน่อย เขาก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เต็มไปหมดอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นผัก กินได้อร่อยนะคะ ทั้งเป็ดแดงเป็ดเขียวใกล้เคียงกันค่ะ ถ้าเป็ดเป็ดแดงยอดใหญ่ๆใกล้เคียงกับเป็ดเขียวใกล้เคียงกันมาก อันนี้เขาอวบ ผักเอาไปกินสดได้นะคะ ใส่สลัดได้หรือไม่ก็เอาไปต้มจืดค่ะ เนี่ยคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยนะคะ เขาบอกว่า น้ำตาลในเลือด สูงเนี่ยต้มตัวเนี้ย คนเป็นเบาหวานนะคะ ต้มแล้วก็สรรพคุณเขาก็อีกเยอะแยะป้ากิ๊กจำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าสรรพคุณเขามากมายเลยค่ะ กินได้ค่ะ ผักเป็ดแดง ผักเป็ดเขียว ก็เหมือนกันค่ะ ต้มจืดได้ ใส่สลัดได้ กินเป็นผักสดได้นะคะ ปลูกไว้ในสวน กี่สิบปีเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ เขาจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะ แก่แล้วก็ยุบไอ้ต้นที่อ่อนๆไปก็จะเลื้อยไปแล้วก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไปปลูกใหม่เพิ่มเติมนะคะ ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีนานเท่าที่เราจะต้องการเขา แค่ เราสะดุดเข้าไปนิดนึงเกี่ยวขากางเกงไปแค่นี้นะคะ แล้วเดินไปหลังบ้าน ไปหล่นอยู่ที่ข้างบ้าน เขาก็ขึ้นมาเป็น เป็นกอได้ขนาดนี้ค่ะ ขึ้นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปลูกง่ายมากเลย เอาโยนไปอย่างเงี้ยฝนตกดินชื้นก็ขึ้นนะคะ เนี่ยทั้งสองอย่างเลยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ เป็ดเขียวเป็ดแดง เนี่ยปล่อยอย่างนี้ก็ โดนความชื้น เดี๋ยวรากก็จะงอกออกมาแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเองค่ะ ปลูกง่ายมาก สี่อย่างแล้วนะคะ อ้าวห้าอย่างที่จริงมันมีเยอะ นี่นะคะ ผักโขมเบตง ต้นที่ปลูกใส่กระถางสวยๆก็มีแต่จะให้ดูต้นแก่ๆนะคะ ผักโขมเบตงหรือว่าผักฟูหมัก อันนี้เขายาวขึ้นข้างบนป้ากิ๊กดึงลงมาจนกิ่งหักนะ สูงมากๆเลย ปลูกครั้งเดียวนะคะ นี่ค่ะเมล็ดพันธุ์ป้ากิ๊กตอนนี้กำลังเก็บนะคะ เมล็ดพันธุ์ ปล่อยไว้นานไม่ได้นะคะ ข้ามคืน ปลิวร่วงหล่นเลยค่ะ หลุดง่ายมากๆ เดี๋ยวจะเอาเมล็ดพันธุ์ให้ดู นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักโขมเบตง ช่วงนี้กำลังเก็บ เก็บไปไว้เยอะละ วันนั้นน้องเขาคอมเมนต์มาอยากได้เมล็ดพันธุ์ป้ากิ๊กบอกว่าเมล็ดพันธุ์ยังไม่แก่ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บละ ถ้าเราไม่เก็บนะคะ ปลูกครั้งเดียว พอแก่ปลิวลงตามพื้น พอได้ความชื้นที่พอเหมาะพอควรก็จะขึ้นต้นเล็กๆมาจน เต็มพื้นเลยค่ะ เราก็สามารถที่จะขุดใส่กระถางแล้วก็เอาไปปลูกไปเลี้ยงต่อได้ ก็นับว่าปลูกครั้งเดียวนะคะ ก็ ขยายพันธุ์ไปเองทุกปีทุกปีทุกปีไปตลอดเลยค่ะ เราก็อยากได้งามๆก็ขุดออกมา ต้นเล็กๆใส่กระถางสวยๆเขาก็จะโตนะคะป้ากิ๊กปลูกไว้สามกระถางใหญ่ๆสวยๆอยู่ข้างบ้านละ อันนี้ก็คือ ผักฟูหมักหรือว่าผักโขมเบตง อีกอย่างที่ไม่ใช่ผักแต่ว่าเอามาต้ม อันนี้ก็เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะหญ้าไผ่น้ำ มาดูสวนป้ากิ๊กข้างในนี่ค่ะอ่านี่ก็อีกอย่างนะคะ แต่ป้ากิ๊กบอกไปแล้วห้าชนิดนะ อันนี้เป็นหญ้าไผ่น้ำก็ปลูกครั้งเดียวนะคะ ก็จะลามไปเลื้อยไปแล้วก็ เนี่ย พอเข้าไปกับพื้นนะคะเขาก็จะออกรากไปด้วยค่ะเลื้อยไปตรงไหนไปวางพาดตรงไหนก็ออกรากไปแล้วก็แตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมา เนี่ยก็จะลามไปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกปีทุกปีก็จะไม่มีการยุบนะคะ ยิ่งได้น้ำฝนยิ่งงาม ถ้าหน้าแล้งรดน้ำบ่อยๆหน่อยค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นให้ชุ่มหน่อย ก็จะอยู่อย่างเงี้ยปลูกครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีค่ะ ไม่ต้องปลูกอีก เห็นไหมคะ อันนี้ผักเป็ดก็มาอยู่ในสวนอย่างเงี้ย เมื่อสักครู่นี้ดูด้านนู้น อันนี้ก็มาอยู่ด้านนี้เขาก็มาขึ้นเองค่ะ เลื้อยไปตรงไหนเขาก็ขึ้น เอาไปปลูกได้เลยนะคะ อย่างเงี้ย เสียบสองสามต้นในกระถางหนึ่งไม่นานก็จะเต็มไปหมดค่ะ แน่นกระถางเลย ขยายพันธุ์ได้ง่าย ผักที่มีประโยชน์ทั้งนั้น เป็นไงคะ ผัก ป้ากิ๊กจะบอกว่าผักห้าหกชนิดกันแล้วกันค่ะ หญ้าไผ่น้ำก็ถือว่าเป็นผักในสวนของเราเนาะ เป็นมีสรรพคุณทางยา แต่ว่ามีคนก็ถามว่ากินสดได้ไหม อันนี้ก็ยังไม่เคยกินนะคะ ก็มีแต่ต้มกินน้ำ บำรุงไตนะคะ ผักที่ป้ากิ๊กกล่าวมาทั้งหมด ห้าหก ชนิด อาจจะ ไม่ปลูกทุกอย่างนะคะ ก็เลือกตัวปลูกเอาว่า เออ อยากปลูกตัวไหน ที่ปลูกแล้วไม่ต้องปลูกซ้ำ เป็นตัวที่เราชอบก็ได้นะคะ แต่ที่จริงผักในสวนนี่มีเยอะนะ ปลูกแล้วอยู่ได้หลายปี อ้าว ฝนมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ